สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้นะคะวันนี้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพญาบึ้งให้โชคเน้นๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะกับการขอตัวเลขกับพญาบึ้ง หลายๆคนเคยใช้วิธีนี้หลายๆคนเคยได้โชคนะคะและงวดนี้ พญาบึ้งจะให้โชคอีกหรือไม่นะคะหลังจากที่ได้ทำพิธีขอ เลขเน้นๆงวดนี้ให้มาแค่สองตัวนะคะงวดนี้ให้มาแค่สองตัวคือสองเก้า ถือว่าเป็นเลขสวยนะคะแล้วก็ตรงเลขดังด้วยสองเก้าเก้าสอง ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะสองเก้าจัดไปเน้นๆบ่ถูกห้ามว่ากันเด้อสาธุสองเก้าสองเก้านะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเวลาพี่เป้ลงคลิปใหม่ๆจะได้ แจ้งเตือนท่านได้ทันเวลาค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ